โอ้โห เสียงดังฟังชัด นี่ครับก็จะออกมาประมาณนี้ ไฟเข้านะครับ แล้วก็บันทึกเสียงได้เลยนะครับแบบนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ ก็วันนี้จะพามาแกะกล่องนะครับ ก็มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ อ่า ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ มันก็คือด้ามจับแบบไม้ power bank นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นเซต vlog ของผมนะครับ เซตแรกเลยนะครับ แต่ผมจะเอามาเพิ่มกับตัวนี้เข้าไปนะครับ จะเป็น วี สอง นะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มแกะเลยดีกว่านะครับ ปั๊บ แกะออกมาจะเป็น โอ้โห ออกมาแล้วครับ นี่ Ulanzi นะครับ เหมือนเดิม <laughs> ติดใจแบรนด์นี้ครับ เพราะว่าคนเล่น GoPro เนี่ย ที่ว่าติดหมวกกันน็อกกันเยอะๆก็เป็นแบรนด์นี้นะครับ Ulanzi นะครับ บี จี สาม Power Bank Grip นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมเลยนะครับอันนี้ โอ้โห กล่องก็ถือว่าดูดีนะ ใช้ได้นะครับ เป็นด้ามจับนะครับ แบบเป็น power bank ในตัวนะครับอันนี้ โอเค ค่อยๆแกะแล้วกัน ฟิลมันแกะกล่อง iPhone แล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห เสียงดังฟังชัด นี้ออกมาแล้วครับ ก็จะมีคู่มือนะครับในกล่อง นี้ที่เด็ดของเรา โอ้โห ก็มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ เป็นตัวไม้ power bank นะครับ แล้วก็สาย Type C แล้วก็เป็น ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นขา ไทพอดนะครับ แบบตัวเล็กนะครับ เออ งานก็ดีนะ เป็นของ Ulanzi นะครับ ไทพอด Ulanzi mini tripod นะครับ นี่ก็มาขันงี้ได้เลย แต่มันเป็นพลาสติกแบบ ก็เหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ก็ยังว่านะมันเป็นของแถมนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเก็บก่อน ผมก็จะใช้เป็นขาตัวนี้นะครับ Manfrotto เหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาใส่ขาสามขาตัวนี้นะครับ ของ Manfrotto ตัวเก่าเนาะ เราก็จะมาใส่นี้ก่อนนะครับ เป็นตัวที่หนีบมือถือนะครับ แล้วก็เอามายึดนะครับ โอ้ก็สูงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะสูงหน่อยเนาะ นี่มีที่หนีบมือถือข้างบนนะครับ เป็นของอูราซี่เหมือนกัน จะเอาแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับอันนี้ นี่ ตัวกิฟนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นเหมือนยางมาหุ้มเนาะ ให้เราจับแล้วมันไม่ค่อยลื่นนะครับ ด้านบนกับด้านล่างเนี่ย ตรงฐานเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ เป็นด้านๆเนาะ เป็นสีดำด้านนะครับ ก็เข้ากันเลยนะ ดำแดง ดำแดงนะครับ เนี่ย ดำแดง จ้าบเลย ต่อมาก็ใส่เป็นอุปกรณ์นะครับ ติดไฟเข้าไป โอเค ติดไฟเสร็จนะครับ ก็ใส่เป็นไมโครโฟนเข้าไป นี่ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเซตนี้นะครับ นี้แจ็คจะแปลงเสียบจากสมาร์ทโฟนออกมาเป็น สองขีดนะครับอันนี้ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เอา iPhone เรามาใส่ได้เลยนะครับ เอาตัวโทรศัพท์ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็ขันหนีบนะครับ อันนี้ผมใส่เคสกันกระแทกด้วยเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาหางหนูมาเสียบเข้านะครับ โอเค เสร็จแล้ว เปิดนี้ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ นี่มีไฟด้วยนะครับ เป็นไงครับ เป็นกิฟเลย นี่ ถือแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือสองมือนะครับ รอบนี้ผมจะเปลี่ยนจากหางหนูเป็นแบบนี้นะครับ อะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะชาร์จไปด้วยแล้วก็ใส่ตัวไมโครโฟนได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็ออกมาทรงประมาณนี้ แล้วก็ความพิเศษของตัวกิฟต์ตัวนี้มันจะเป็น power bank ใช่ไหมครับ แล้วนี้มันจะเป็น พี ดี charge นะครับ เป็น Type C นะครับ เราก็เสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็มาพ่วงเข้ากับตัวมือถือได้เลย นี่ครับก็จะออกมาประมาณนี้ ไฟเข้านะครับ แล้วก็บันทึกเสียงได้เลยนะครับแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับเซตนี้ครับเป็น grip มาด้วยนะครับ รอบนี้เป็นเซต vlog นะครับ ถ่ายแนว vlog นะครับ ตัวนี้เป็น วี สอง นะครับของผมนะ ก็จะเพิ่มในส่วนของ grip power bank ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะถือไปแล้วก็ชาร์จไปด้วยได้นะครับ นี่ก็ต้องเปลี่ยนจากตัวหางหนูธรรมดาเป็นแบบ อะแดปเตอร์นะครับก็นี้จะเสียบตัวไมโครโฟนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ชาร์จได้ด้วยนะครับ นี่ออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมรวมราคาพวกอุปกรณ์ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแปลง hot shoe เป็นคู่นะครับ ไมค์ wireless นะครับอะแดปเตอร์ Belkin นะครับ แล้วก็สายแปลงจากตัว สอง ขีดเป็น สาม ขีดของ Rode นะครับ สายชาร์จแท้นะครับ iPhone แล้วก็จะเป็นในส่วนของที่หนีบมือถือนะครับ Ulanzi จะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ grip power bank หมื่น แอมป์นะครับ แล้วก็ขา Manfrotto นะครับ อันนี้จบอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ต้นๆนะครับ เซตนี้นะครับทั้งหมด ก็จะแก้ในเรื่องของการที่แบต iPhone เนี่ยมันหมดนะครับ ระหว่างถ่ายทำนะครับ ก็มันจะแก้ในเรื่องของการใช้ถ่ายแล้วก็แบต iPhone มันลด ถือว่าเร็วนะครับในการเอามาถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะช่วยนะครับ เห็นไหมครับ แบตก็จะไม่ลดนะครับ เพิ่มเรื่อยๆนะครับ ชาร์จไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ อันนี้ เพราะว่าทริปล่าสุดผมไปลองแล้วมันหมดนะครับ ระหว่างทริปเลย แต่ว่าตอนนั้นแบตอยู่ประมาณ หกสิบ กว่านะครับ ก็เลยต้องชาร์จด้วยนะครับ ตอนถ่าย ถือว่ากินแบตพอสมควรนะครับ ถ้าจะเอาไปถ่ายคลิปนะครับ ในส่วนของ iPhone นะครับ ประมาณนี้ครับ เซตนี้นะครับ เซตถ่าย vlog นะครับ วี สอง ของผมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ